สวัสดีครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับหัวตอราชบุรีทีมนะครับ วันนี้นะครับก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับ การถ่ายทำคลิปของ หัวตอนะครับ นี่นะครับ คนถ่ายก็ต้องเอารถขึ้นไปจอดบนเขาเลยนะครับแล้วก็เดินลงมาเดินลงมา โอ้ยไม้ก็จะแย่ตาอีก สองข้างทางนะครับก็จะเป็นหุบเป็นเหวนี่ นะครับเดินลงมานะครับไม่ใช่ใกล้เลยนะครับ อย่างน้อยก็ครึ่งกิโลนะครับ ห้าร้อยเมตรนะครับขั้นต่ำนะครับเดินลงมานี่ ก็เดินลงมาเดินลงมา เดินมาหาไอ้แก๊งหัวตอที่มันมาด้วยกันมันมาถึงไหนแล้ว นี่นะครับ เดินลงมาเรื่อยๆนะครับก็ดูไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เสียงนกเสียง สัตว์ป่านะครับบางวันนะครับ ขับขึ้นมาคนแรกนะครับก็เจอ ฝูงไก่ป่านะครับ เคยเจอนะครับกระทั่งไก่ขวานะครับ บางท่านก็คงจะไม่รู้นะไก่ขวาเป็นยังไงนะครับ ไก่ฟ้าก็เหมือนไก่ป่านะครับแต่มันจะสีสวยนะครับนี่ ดูร่องน้ำนะครับที่เราต้องขึ้นกระโดกกระเดกกันขึ้นมานะครับนี่วิ่งผ่านโขดหิน ผ่าดงไม้นะครับ ไม้ลวกไม้ไผ่ที่มันหัก ฝางทางนะครับก็ลุยกันขึ้นมานี่โขดหินนะครับ กระเด้งกระดอนกันขึ้นมานะครับก็อยากให้เพื่อนๆดูตอนที่รถมันขึ้นนะครับนี่ เห็นไหมครับ มันไม่ได้สนุกนะครับ <laughs> สำหรับคนไทยนะครับ นี่ มันต้องกระโดกกระเดกขึ้นไปข้างบนให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เดินลงมานี่ เดินลงมาแล้วก็มันรอฟังเสียงนะครับว่า เพื่อนเพื่อน มากันหรือยังนะครับ เราไม่มีโอกาสได้รู้เลยนะครับว่าใครจะขึ้นมาก่อนนะครับนี่เดี๋ยวก็ต้องรอฟังเสียงนะครับ ว่าใครมันจะขึ้นมาคนแรก นี่นะครับเสียงแว่วๆนะครับ มาแล้วนะครับ เราก็ต้องหาจุดถ่ายนะครับ จุด ที่สวยที่สุดนะครับมาแล้วมันมาแล้วนี่ ไอ้คนขี่ก็รู้กันนะครับ ถ้าเจอกล้องกูก็ซัดเต็มที่เลยนะครับโอ้โหดูมันดูมัน นี่นี่นี่ชุดไหนชุดไหนชุดดำเนินนี่บอมไซเบิร์นตามด้วย ใคร ชุดดำเนินสะดวกนี่ครับมือไม่ไหม้ทั้งนั้นนะครับ รถเก่าๆนะครับเรามาทำเล่นกันนะครับ เจ อาร์ เทียร่าโนวานะครับคันนี้ใครใคร ลงบ้านโคก เจ้าหลงคนนี้นะไม่ธรรมดาเลยนะครับการขับขี่รถขึ้นเขานะครับนี่ ไอ้คนถ่าย ก็ต้องคอยดูให้ดีนะครับถ่ายไปถ่ายมา ไม้มันทิ่มตาได้นะครับนี่มัวแต่เล็งชาวบ้านนะครับไม่ได้เล็งดูตาตัวเองนะครับ นี่ เราก็ดูคอยจับภาพนะครับนี่มาอีกแล้วชุดดำเนิน ดำเนินสาวสวย ใคร ตีใหญ่น้องแก่
ขึ้นก่อน
นี่นะครับถ้าอย่างนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับ
ฮะ
ถ้าหยุดบอกเรานะครับ แปลว่าข้างล่างอ่ะต้องมีปัญหาแน่นอนนะครับ
ใครอยู่อะ
เดี๋ยวเราก็ต้องตามไปดูอีกนะครับ จากที่จะเดินสักห้าร้อยเมตรก็ต้องเดินต่ออีกสักสามร้อยเมตรโอ้โห มามันยังมาอีกมันยังมาอีก นี่นะครับชุดดำเนิน เมื่อกี้เจ้าตีนะครับ บอกว่ารถมีปัญหาข้างล่างนะครับ เราก็ต้องเดินไปดูนะครับในฐานะที่เราเป็นช่างประจำทีมด้วยนะครับนี่ดูข้างล่างโอ้โห จะเพอได้ตกลงไปเลยนะครับข้างบนก็สูง ทางก็ไม่ดีเอ้ยชีวิต นี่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  อย่าได้เผลอลงไปเลยนะครับ เส้นทางนี้นะครับ โอ้โห ดูทางสิครับ แต่ละคันแต่ละคันที่มันขึ้นมามันไม่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน มันต้องมีฝีไม้ลายมือ ฝีตีนด้วยนะครับ <laughs> บางคันมันไม่ขึ้นนะต้องใช้ฝีตีนหรือฝีเท้าพายขึ้นมาด้วยนะครับนี่